สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำ วิธีการง่ายๆ วิธีบล็อกโฆษณา และตัวติดตาม แบบง่ายๆ วิธีการก็ ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ผมพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีโฆษณาขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ โฆษณาทั้งแบบ เด้งไม่เด้งนะครับ หรือต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เอาง่ายๆ คือ เหมือนกับว่าเราใช้เว็บไซต์ ไม่ได้นะครับมี มีทุกที่นะครับมีทุกที่ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าผมจะทำยังไง วิธีการนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะ แนะนำ คำสั่งตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คำสั่งต้องเรียกว่า DNS ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า adblock dns mullvad dot net นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงตัวนี้ บล็อกโฆษณา เพิ่มความเป็นส่วนตัว ปรับปรุงความเร็วในการเชื่อมต่อง่ายต่อการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะ นำรายละเอียดทั้งหมดนี้วางไว้ที่คำอธิบายนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ทำความเข้าใจ และสามารถ Copy adblock dns mullvad dot net ไปใช้ได้นะครับ เริ่มต้นเลย เรามาที่ การตั้งค่านะครับ เสร็จปุ๊บพอเข้าไปในการตั้งค่า ก็หาหัวข้อการเชื่อมต่อนะครับ หัวข้อการเชื่อมต่อ เสร็จปั๊บ ไปหาการตั้งค่าการเชื่อมต่อ เพิ่มเติมนะครับ เสร็จ ปั๊บ ไปหาหัวข้อ DNS ส่วนบุคคลนะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ DNS ส่วนบุคคลเนี่ยจะมี สาม option ให้เลือก option ที่หนึ่ง นะครับ ใช้เซิร์ฟเวอร์ DNS เริ่มต้นของเครือข่าย ซึ่งอาจปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะครับ นี่คือ option ที่หนึ่ง option ที่สอง ปกติเราจะใช้ option นี้คืออัตโนมัติ ใช้เซิร์ฟเวอร์ DNS ที่ปลอดภัยที่แนะนำ หากเซิร์ฟเวอร์ DNS ที่ปลอดภัยไม่พร้อมใช้งาน เซิร์ฟเวอร์เริ่มต้นของเครือข่ายจะถูกใช้แทนนะครับ ตัวนี้เป็นอัตโนมัติที่เราใช้กันประจำประจำ อันที่สามเป็นตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้ ชื่อ host ของผู้ให้บริการ DNS ส่วนบุคคล ตั้งค่าผู้ให้บริการ DNS ส่วนบุคคลของคุณเองนะครับ หากผู้ให้บริการ DNS ที่คุณตั้งค่าไม่พร้อมใช้งาน โทรศัพท์ของคุณจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในกรณีที่มีปัญหานะครับ ก็ให้กลับมาใช้ตัวอัตโนมัตินะครับ นี่เป็น option ทั้งสาม ตัว option ที่สามนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ option ที่สามนะครับ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็วาง DNS ก็คือ adblock DNS mullvad dot net mullvad เนี่ยจริงๆเป็นภาษาสวีเดนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือตัว mullvad เองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการ วี พี เอ็น นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถจะไปหา วี พี เอ็น ของ mullvad ที่ Play Store นะครับ หลังจากเราวางนะครับข้อความไม่ใช่ข้อความต้องใช้คำว่า DNS นะครับ ข้อความ DNS adblock DNS mullvad dot net เรียบร้อย เพื่อนๆแตะบันทึกนะครับพอแตะบันทึกปุ๊บ เรากลับมาดู DNS ส่วนบุคคลจะมีข้อความเล็กๆนะครับ ชื่อว่า adblock DNS mullvad dot net ก็แสดงว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันจะเด้งนะครับ ถ้าจะเด้งก็แสดงว่าอาจจะใช้ไม่ได้หรือพิมพ์ผิดนะครับ โอเค เรากลับไปที่ ตัว เว็บไซต์นะครับตัวหนึ่งนะครับที่มีปัญหามีโฆษณาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ผม ใช้โคมนะครับจริงๆที่โคมก็เซตได้ แต่ผมใช้ ที่ส่วนกลางของเครื่อง เพื่อที่จะควบคุม ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh ให้ดูนะครับ โอเค refresh หน้านี้ ดูซิว่าเป็นไงโฆษณาหายไปหรือไม่อย่างไรนะครับ ขอ refresh แป๊บหนึ่ง อ่า เป็นไงครับ โฆษณาทั้งหมดทั้ง หน้าต่างทั้ง ส่วนที่เด้งไม่เด้งนะครับ หายเรียบหมดนะครับหายเรียบหมด นะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ บางส่วนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ หายหมดนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่เรานะครับ จะบล็อกโฆษณา และตัวติดตามทุกประเภทนะครับคืออารมณ์ก็บล็อก บล็อกไปเยอะมากนะครับผมคิดว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกบล็อกนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูถ้ามีปัญหาเรื่องโฆษณา ก็ลองใช้ mullvad ดูโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ